ว้ามาถึงกันหมาเลยครับพี่น้อง
ปลางูตัวนี้
โอ้ยอย่าว่าปลางู เฮ้ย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 เอามาอีกแล้ว เอาของค่อยก็ติดครับ เออ ดึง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  เฮ้ยรันนั้นเอาอีกแล้วรัน คันนี้เอาอีกแล้ว เอาตัวเดิมเฮ้ยพอดเดิมอีกแล้ว จุงกระไม่มองกรุบเคลียร์ครับผมสวัสดี FC พี่น้องทุกคนครับวันนี้พามาใส่เบ็ด หมายใหม่หมายนี้ไม่เคยมาเลยครับผมใกล้บ้านนะครับห่างจากบ้านอีกนิดนึงประมาณกิโลนึงนะครับผม มาเหยื่อไส้เดือนนะครับ ก็มาเหยื่อเขียดมาด้วยแล้วก็มีจิงหรีดอีก2-3ตัวเขียดอีก2-3ตัวเดี๋ยวค่อยจับคืนนี้เดี๋ยวจะใส่เหยื่อไส้เดือนก่อนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปใส่กันเลย มืดแล้วนะครับผม
วันนั้นเป็นอย่างนี้
เอาละ มัน ส่วนใส่ใหญ่เด้อส่วนปลาดุก ปลาหมอ ปลาตะเพียน เสียงตีน้ำเสียงตีน้ำ
สวัสดีครับ ฉะนั้นไทยบ้านหรรษาครับ ปฏิคือบอมาลุ้นกัน มันนี่มากับ
เอาเบ็ดมา25คันนะครับผม25คันโอเค อ่ะโอเคพี่น้อง ก็มืดแล้วครับผม <laughs> จะถ่ายต่อถ่ายไม่ได้แป๊บเดียวเองใส่ได้2-3คันอยู่เลยครับผมยังไงขออนุญาตใส่ก่อนนะครับผมแล้วก็มาดูกันตอนคืนนี้ครับ มายามกันว่าจะเป็นยังไงครับผลงานจะมีบ้างไหมนะครับผมขออนุญาตใส่ก่อนมืดแล้วแป๊บเดียวเองนะครับผม ปิดกล้องอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ดกันนะครับกับท่านจรัญไทยบ้านหรรษานะครับ
จ้ะ เอาถ่ายแล้วบ่เนี่ย
เขา มีรุ่นนี้เขาใส่เหยื่อขีดไป2คัน
สองคัน
<laughs> หมุนเยอะเนี่ย
วันนี้จะลบสถิติให้ได้
ไม่
มือใดมาใส่กับพรานเหม่าเนี่ยไม่ค่อยได้เลยจะเป็นหยัง
บ่หมานบ่
หมานก็หมานอยู่แต่ว่ามันได้หน่อยกว่านะผมว่า
ความหมานมันข่มกันนี่
เดี๋ยวเจอ
<laughs> ไป มาถึงกันหมานเลยครับพี่น้อง
ปลางูตัวนี้
โอ้ยอย่าว่าปลางู
เยอะอยู่
โอ้มาถึงก็ติดเลยปลากระเยงใหญ่ด้วยนะ ของแท้พี่น้องของแท้พี่น้อง
คันแรกแหกหมันยังไง
โอ้แมงบินเข้าตาเลยความหมานบินเข้าชนตา
โอ้เดี๋ยวว่า
มาดดับหน้า ของแท้มาถึงก็ถูกเลยครับ
จับเงี้ย
พาลันบอยจับเงี้ยงครับ บอกแล้วว่าคอยละของแท้เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ ตระกระจอตระกระจอพี่น้อง ตักแหยง
ขันใหญ่ปะนี่
อ๋อท่านจรัญครับ ไหนบอกของผมสู้ผมไม่ได้ โอ้โคตรใหญ่เลยพี่น้อง
อ้าว
ดูดิโคตรปลาหมอ
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มซ้ำกัน
โอ้ยแต่ตัวมันใหญ่โอ้ตัวใหญ่เกิน โอ้ย คือชมหน้าครับ ดูผลงานของท่านได้
<laughs>
ได้เก๊กเลย
คันของผม
โอ้
อ่ะ
ไปดูช่องเขาได้ครับช่องเขาได้ครับ
จรัญไทยบ้านหรรษา
มา
ชาแนล
เฮ้ย แหม
บ่แม่นปอบเด้อมันหันเนี่ย คนน่ะแล้วใส่นี่ครับผม
โอ้
พูดเองจะเอง
เฮ้ยเอามาอีกแล้ว เอ้าของค่อยก็ติดครับ ดึง ปลาเลยอย่าหลุดนะไอ้ทิศ เฮ้ยเอ้า ปลาหัวเหมือนกันครับดูว่าจะใหญ่เท่าเขาไหม ใช่ไหมปลาหัวไหม จะหลุดนะจะหลุดนะโอ้ โอ้เดี๋ยวไปเทียบครับเดี๋ยวดู ปลาหมอ นี่ เป็นไงท่านจรัญ
โอ้พรานเหม่าก็ได้เหมือนกันครับ
ติดเลยครับ
โอ้ ย
เอ้ยมัน
ลูกมันลูกมัน
อันนั้นพ่ออันนี้ลูก
ลูกปลาหมอเดี๋ยวเอามาใส่เหยื่อดีกว่า เอามาใส่เหยื่อดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวขิงครับ
เอาเป็นเหยื่อ
โอ้
เอ๊ะ
ย โอ้หวานหวานพี่น้องสองแต้มครับ เดี๋ยวพี่น้องจีหอยจีหอย จีหอยครับ หอยเชอรี่ท่านจรัญไปหามาได้ครับ ที่เด็ดครับของท่านจรัญ น้ำจิ้มหอยเชอรี่นี่
น้ำจิ้มบ้านๆแหละครับ
นี่หอยเชอรี่นี่ฮะ ของแซ่บครับ
ยังไม่สุกเลย
เอาละครับ
ของแซ่บ
หอยสุกแล้วพี่น้อง
ของแซ่บของแซ่บ
สุกบ่สุกบ่รู้ หิวเลยครับ
โอ้ยสุกแล้วเนาะ
เอาละ ของแท้พี่น้องของแท้
อุ้ย
โอ้ ตกดิน
ไม่เกิน2 วิได้อยู่
มาครับ
ยังไงครับ ยังไง
โคตรนัว
ใส่ผงชูรสเยอะ หอยเชอรี่ โทงไฮโทงหน้าหาวิ10 วิ
อร่อย คำหนึ่งครับก่อนไปดูเบ็ดครับ ไปดูเบ็ดอีกไหมหรือว่ากลับเลย
ไป
โอเค
ไปอีกรอบ ตัวใหญ่เนี่ย
เหลืออะไรอ่ะ
โอ้กินแล้วบ่
แจ๋ว อ่ะโอเคครับเมื่อกี้โทรศัพท์ตกน้ำครับผม โอ้มือวุ่นวายกู้เบ็ดไอ้กู้โทรศัพท์ จีหอยเสร็จแล้วมาดูเบ็ดกันต่อครับ เสียงอะไร โอ้โห
โอ้ อิหยังครับอิหยัง
โอ้ยไม่ใช่ปลาไหลบ่นั่น เฮ้ยไม่เชือกไปนู่นน่ะ
เอาละช็อตเด็ดช็อตเด็ด ช็อตเด็ดช็อตเด็ด โอ้มาลุ้นกันเด้อโอ้โห
โอ้โหรู้บ่
โอ้
ลา
นี่ อะไร
โอ้ยอยู่ไส้เดือนพี่น้อง ก้มซะดีเลยปลาอะไรมันกินฮะ โอ้
ปลาเปลี่ยนยาหรือเปล่า
มันโดนต้มโดอีกแล้วนี่อ๋อขั้นสุดท้ายพี่น้อง มี action ครับผม ถ้าจำไม่ผิดอันนี้เหยื่อเขียดครับ โอ้ นุ่นเบ็ด ดูดีมากนี่ เฮ้ย รถดีเถอะ ไหนอะ โอ้ หลุดครับผม โอ้สองคันแล้ว ว้าวเดี๋ยวเหยื่อเขียดหมดแล้วด้วยครับเดี๋ยวจะเหยื่อจิ้งหรีดตัวสองตัวเอง โอ้ยอันนี้เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้องไม่ใช่เหยื่อเขียดเหยื่อเขียดหมดแล้ว เหยื่อจิ้งหรีดครับ ผมกู้เบ็ดมาสองคัน เดี๋ยวเอามาใส่ครับ ไปโอ้เสียดายครับผม เอาละครับผมเติมเหยื่อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอมาลุ้นพรุ่งนี้โอ้โหรอยมันตีพี่น้องดู ตีไปถึงนู่นเลยดู เสียดายครับหลุดครับ สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าจ้า
เอ้าสวยแล้ว
มากับท่านจรัญเอ้ามีปัญหาอะไรอีกแล้ว
โอ้โห
มากู้ไปตอนเช้าจ้า
แค่พันเมา
เยอะ
ตอนเช้าแก้คืนได้บ่
มีเพเฮ้ยรันนั้นเอาอีกแล้วรัน คันนี้เอาอีกแล้ว เอาตัวเดิมเฮ้ยพอดเดิมอีกแล้ว
ฮะ ตัวเดิมตัวเดิม
เออ <laughs> เมื่อคืนก็ โอ้เมื่อคืนตัวใหญ่กว่านี้อยู่ เอาอีกแล้วครับ โอ้ ปลาขยงหน่อย
โอ้
มาฮอดแล้ว
เอา
โอ้ทุกคนเมื่อคืนก็คันนี้แหละยิกอยู่คันเดียวนี่ โอ้โห อันแรกก็วืดแล้วครับ ไม่ติด มาเมื่อคืนตรงนี้มี action ครับ คันแรกนี้มี action ดึงซะเบ็ดเกือบจมเลย มาดูว่าเขาจะมากินซ้ำไหม เบ็ดอยู่ไหนวะโอ้โห ไม่มาครับผม ดูเฉือนดิ้นเดียวๆป๊าด ไอเสียงปลาตีนั้นไปอยู่ไหนฮึ ป๊าดว่ะ ไม่ติดครับ โอ้โห เฮ้อแค่นี้เองครับ อ่ะโอเคพี่น้องเมื่อคืนก็เมื่อวานก็มาใส่เบ็ดตั้งแต่6 โมงครับกลับบ้านเกือบตี 1นะครับผม ยามสองรอบได้ปลามาสองตัวครับ เช้านี้ตัวหนึ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันในวันที่ไม่หมานมันก็เป็นอย่างนี้ครับ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ปลาบอกกินเบ็ดโอ้ ยอมใจครับไม่มี action อะไรเลยครับ มีแต่ตอนคืนไอ้ที่มีนั่นหลุดอ่ะโอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับผมขอกลับไปกินข้าวให้มีแรงใจก่อน แล้วขอกำลังใจจาก FC ให้ผมมันหมานเด้อคลิปหน้าครับผมไปครับ